สวัสดีครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลครับ มื้อนี้มาติดตั้งซองคลอดครับ แบบติดพื้นนะครับ ก็บ่แม่นติดพื้นเลย ก็เอาพื้นต่ำๆ นะครับ ที่ผมว่าจะมาติดตั้งต่อจากเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ปูแผ่นสแลต <coughs> ใกล้แล้วนะครับ เสานอนอยู่จั่งซี้ครับ เดี๋ยวจะเอาแผ่นสุดท้ายมาใส่ครับ ซองละแปดแผ่น นี่ครับ เสาหน้าสี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นสุดท้ายมาใส่นะครับ เอาแผ่นขึ้นเบิดแล้วก็ <coughs> เอากรงกลาง กรงแม่ขึ้นครับ แล้วเราจะมา มันจะมีน็อตเฮ็ดแป้นน็อตขันใส่กับแผ่นสแลตครับ นี่ครับ หน้าแป้นครับ สี่ตัวนะครับ ฝั่งพุ้นสอง เดี๋ยวจะประกอบซองลูกก่อนครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีคนมาถ่ายให้นะครับ ครับผม ได้เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เจออุปสรรคแหน่นิดนึงครับ คือเสานี่สั่ง 2 เมตร 10 เซนครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาขึ้นข้างเสา บัดเพิ่นเฮ็ดให้มา 2 เมตรถ้วนครับ เลยข้างเสาบ่ได้ ก็ปล่อยเอาจั่งซี้เลยครับ เกือบสมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวข้างนี่ก็เรียบร้อย เดี๋ยวจะขันน็อตครับบัดนี้ ขันน็อตพื้นครับ เดี๋ยวตอนแลงๆ คือสิได้เอาย้ายขึ้นมาอยู่ดอกครับ ครับ ว่าแล้วครับ ก็จะใส่น็อต <coughs> น็อตเหล็กธรรมดาเลยครับ บ่แม่นสแตนเลส ถ้าผุก็คือเปลี่ยนใหม่ครับ นี่ยาวประมาณ 3 นิ้วครับ แล้วก็จะมีแผ่นเหล็กเฮ็ดแบบจั่งซี้นะครับ เราจะเอามาใส่ข้างล่างจั่งซี้ เพื่อจะบ่ให้ไอ้หัวน็อตเพิ่นหลุดเข้ามานะครับ คือเป็นแหวน แต่ว่าแหวนตัวใหญ่ครับ คันแม่นอยู่ข้างบนก็อยู่ประมาณนี้ครับ มัน เวลาสอดน็อตเข้าไปก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ มันก็จะบ่หลุด ครับ เดี๋ยวผมขันแป๊บหนึ่งครับ ขันเสร็จแล้วครับ ก็อยู่ข้างล่างครับเนี่ย มองบ่เห็นว่า อยู่ประมาณนี้ครับ ให้มันขวางๆ ทางนี้แหน่ครับ จักนิดหนึ่ง ใส่น็อตสี่ตัวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขันใส่อ่างครับบัดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ขันอ่างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาใส่ประตูแล้วก็เหลือแล้วก็สายน้ำครับ เหลือจุบน้ำแล้วก็กับประตูคัดท้าย ประตูนี่บ่ยากครับ ใส่ได้เลย จะติดสีแน่นิดนึงนะครับ ใส่ได้ครับ ตัวนี้ตัวล็อก นี่ครับตัวล็อก เหล็กขันเสา ง่ายๆ เลย นี่ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะมาต่อน้ำครับบัดนี้